สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่ ตำบลบ้านถิ่นนะครับ หมู่ 9 บ้านถิ่น ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ พอดีขับรถผ่านมาเส้นทาง เชื่อมระหว่าง ตำบลบ้านถิ่นไปตำบลร่องฟองนะครับ ก็มาเจอเกษตรกร เลี้ยงวัวนะครับ แต่ท่านเลี้ยงวัวตาม ชลประทานข้างถนนเนี่ยครับ ก็เลยแวะสอบถามดูนะครับ ท่านเอาลูกชาย มาช่วยเลี้ยงด้วยนะครับ ก็มีวัวอยู่ประมาณ 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านนะครับ พี่สวัสดีครับ พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมสมยศพลกิจครับ
ผมยศธุรกิจเนาะพี่เลี้ยงงัวมากี่ปีแล้วครับพี่
ประมาณ4 ปีฮะ
4ปี
จะเข้า5 ปี
อ๋อ ก็กำลังจะเริ่มต้นเลี้ยงนะครับเนาะ
ครับ
แล้ว ซื้อมาครั้งแรกนี่กี่ตัวพี่
ตัวเดียวครับ
ซื้อตัวมาตัวเดียว ตอนนี้มี5 ตัวเนาะ
5 ตัว
สะสมมาเรื่อยๆซื้อเพิ่มใช่ไหมครับ
ที่เพิ่ม
ซื้อเพิ่มรวมทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
5 ตัว
ซื้อเพิ่มมาทั้งหมด มันเกิดจุนี่เลยหรือว่ามันในติดแม่มาครับ
เกิดนี่ครับ
เกิดนี่ตัวหนึ่ง2 ตัวหรือว่าตัวเดียวครับ
2 ตัวเลย
อ๋อแสดงว่าซื้อมา3 ตัว3 ตัวนี่ ตอนนั้นเป็นเงินประมาณตัวไรปี
แม่ใหญ่นี่ก็ 30,000 ปลาย
30,000 ปลายแม่แดงดูครับ
แดง 25,000
25,000แล้วแม่ไทยไงนะครับ
ใหญ่นี่ซื้อมาของโง่ราคาแพง 30,000 ปลายซื้อประมาณถูกไหม
อ๋อซื้องัวทองมา ราคา30,000 ปลายเนาะ อ๋อก็ประมาณรวมๆแล้วก็ เกือบ 80,000เนาะ เกือบ 80,000แต่ตอนนี้ ถ้าจะปล่อยเนี่ยก็ได้กำไรแล้วเนาะ ได้กำไรละเพราะว่ามีลูกเกิดมาแหม2 ตัวตอนนี้งัวของปีนี่ ต้องทุกตัวก็ครับงัว3 ตัวแม่ใหญ่นี่ครับ
ต้องทุกตัว
ต้องทุกตัวเนาะ แม่แดงนี่ ดูเหมือนจะ ท้องแก่แล้วครับ ท้องประมาณกี่เดือนนะ
แดงใน6 เดือน
แม่แดงนี่ต้อง6 เดือนนะครับเนาะ แล้วแม่ไทยใหญ่แม่ขาวนี่เหรอครับ
ลังในเงินนี้เลยจะครบรอบ
อ๋อตัวนี้กำลังจะ ผสมนะครับกำลังจะผ่านรอบนะครับ นี่ครับวัวของพี่สมยศนะครับเกษตรกรมือใหม่ กำลังจะ หัดเลี้ยงนะครับ
ทำนาด้วย
อ๋อคือเป็นอาชีพเสริม
นะ สิบเสริม
อาชีพหลักของพี่ก็คือ
นี่นะเกษตรกร
เกษตรกรเนาะทำนาทำไร่
นี่เข้าเนี่ย
แล้วก็ ข้าวโพดปลูกครับ
ปลูกข้าวโพดนะแรงกับปลูกข้าวโพด2-3 ไร่
อ๋อ แล้วปีเลี้ยงงัวนี่ปีเกยอัน ปลูกหญ้าปลูกอย่างหึงงัวก่อ
ปลูกกำลังหาเริ่มปลูก
ปลูกหญ้าอย่างครับปลูกหญ้าอย่าง
แพงโกลา
แพงโกล่าโอ้ดีเลยครับแพงโกล่านี่ มันเป็นหญ้าที่ มีโปรตีนค่อนข้างจะสูงแล้วก็เวลา เขาเก็บเกี่ยวเนี่ยมันง่ายเขาบ่ต้องไปซับเห็นละคือตัดมาก็สามารถให้งัวกินได้เลยเนาะ แล้วแม่ขาวตัวใหญ่นะครับท้องกี่เดือนนะ
2 เดือน
ตัวนั้นท้อง2 เดือนเนาะ
2 เดือนปลาย
ฮือลูก ตัวแรกมาแล้วนะครับท้องที่2ในท้องนะครับกำลังจะได้ผ่านมา2 รอบท้อง2 เดือนครับ ของพี่นี่ใจวิธีการผสมแบบใดครับพี่
ครบตัว
อ๋อพี่ใจผสมตัวหมดเลย ใจผสมตัวแล้วพ่อพันธุ์พ่อโคมตัวมาจากไหนครับ
จากบ้านกวาว
อ๋อก็คืออ๋อของ บ้านกวาวของพี่ไหวบามันแดงตัวนั้นเจ้าครับบามันแดงพี่สมยศแกใช้ ผสมจริงนะครับใช้พ่อพันธุ์จากบ้านกวาวของพี่สวัยนะครับ ซึ่งก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ เป็นที่นิยมในพื้นที่ อำเภอเมืองเนี่ยครับไปสอบถามเกษตรกรในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะไปผสม เรียกใช้ พี่สวัยนะครับบ้านกวาวเป็นพ่อพันธุ์ บามันแดงนะครับมาผสม การผสมตัวเนี่ยมาผสมในถึงในพื้นที่ของเขานี่คิดราคาต่อได้ครับพี่
600
600 บาท
คนเอาปัน
บางคนก็เอาพัน อยู่ที่ระยะทางเนาะครับเนาะ
แล้วแต่ ที่ขอหันเขาจะเอา
อ๋อ ของพี่สมยศนี่สามแม่ใหญ่นี่ก็คือผสมพ่อพันธุ์จากตุงไอ้บ้านกวาวหมดเลย
บ้านกวาวหมด
อ๋อเดี๋ยว อีกประมาณสัก 3-4 เดือนข้างหน้านะครับก็จะมาดูผลงานนะครับว่าเขาให้ลูกเป็นยังไงนะครับ ใช้พ่อตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ละตัวจะให้โครงสร้างออกมาแบบไหนนะครับ แม่ขาวตัวใหญ่ข้างหน้านะครับเป็นลูกกระทบนะครับโครงสร้างสูง สูงใหญ่ทีเดียวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น ลูกผสมบามัน แดงไปแล้วนะครับตัวนี้ ผิวหนังสวยงามเลยครับสด ผิวสดมากแข้งขาใหญ่ ตัวนี้ น่าจะเป็นโบ๊ทแล้วนะครับ โบ๊ท ปากดำตาดำหูดำ แข้งขาดำนะครับ นี่ครับ แม่กระทบลูกนี้ก็ให้ลูกที่สองในท้องนะครับ โครงสร้างสูง สูงนะครับ สูงหนา ลึกนะครับ ตัวนี้ โครงสร้างดีเลยครับตัวนี้ครับเป็นลูกกระทบ แข้งขาดีนะครับ ก็เป็นโบ๊ทนะครับ หน้าตาโบ๊ทเป็นลูกกระทบโบ๊ท หางดำ เครื่องเพศดำนะครับ หูก็มีดำนะครับหน้าตาปากดำหมดเลยครับเท้าข้อเท้าดำ ตัวนี้กำลังจะ ผ่านไป2 เดือนนะครับ ผสมตัวก็คงจะติดแล้วนะครับ เพราะแถวนี้เขา นิยมผสมตัวเนื่องจาก ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับไม่ได้ผสมเทียม คุณพี่สมยศแกก็เลี้ยงมา 3-4 ปีแกซื้อวัวสาวมานะครับก็ การจะเลี้ยงวัวต้นน้ำที่เราซื้อวัวสาวมาก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับก็ประมาณ 3-4 ปีนะครับถึงจะ มีลูกมีอะไรนะครับจะขยายได้ อย่างตัวนี้พี่แกก็ซื้อมาตั้งแต่ตอนเป็นวัวสาวนะครับ ก็3 ปีนะครับลูกของเขาเดี๋ยวผมจะไปถ่ายลูกของเขาให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็ย่างเข้าปีที่4ก็ท้องลูกที่2ในท้องนะครับ ตัวแม่เนาะลูกแกเนาะ เนี่ยครับตัวเมียตัวนี้ครับเป็นลูกของ แม่ลูกกระทบเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นโบ๊ทนะครับปากดำหูดำ แข้งขาดำหางดำนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็ สวยงาม หล่อเหลาเนี่ยครับ เนี่ยเครื่องดำครับ ก็เป็นโบ๊ทถ้าเอา บามันแดงใส่เข้าไปก็จะออกแดงนะครับ โอกาสออกแดงก็มีสูงนะครับ นี่แข้งขาใหญ่เหมือนแม่เลยนะครับ อนาคตอีกหน่อยก็คงจะเป็น แม่พันธุ์ประจำคอกของพี่สมยศนะครับตัวนี้ ยาว ยาวทีเดียวครับตัวนี้ รูปร่างสวยสวยงามเลยครับ นี่ครับ คู่นี้คู่แม่ลูกนะครับ ทางอีสานก็เรียกวัวโคม โคมแม่ลูก ทางเหนือเรียกเป็น วัวคู่แม่ลูกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ท้อง6 เดือนนะครับ6 เดือนเป็นลูกตัวแรกที่อยู่ในท้องนะครับ อีก3 เดือนเดี๋ยวก็ มาลุ้นกันครับว่า เขาจะให้ลูกเป็นตัวผู้ตัวเมีย ให้ลูกออกมาเป็นยังไงครับใช้พ่อพันธุ์จากบ้านควาว เป็นของพี่สวัย จึงเป็นที่นิยมของเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงวัว นะครับ ค่าใช้จ่ายในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอแพร่ก็อยู่ที่ ประมาณ600 บาทนะครับท่านคิดนะครับ สอบถามมาหลายๆท่านนะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ500 บาทถึง600 บาท บางพื้นที่ที่ไกลหน่อยหรือ เดินทางไม่ค่อยสะดวกหรืออะไรเนี่ยครับท่านก็คิดไป 1,000 บาทนะ นี่ครับในช่วงปิดเทอมนี่ก็มีลูกชาย มาช่วยเลี้ยงด้วยนะครับสวัสดีครับเรียนอยู่ม.อย่างละ
ม.6 ครับ
ม.6 นะครับ นี่ก็เป็นอีก คู่หนึ่งนะครับ พี่เขาซื้อมาตอนมันท้องนะครับพี่แกบอกว่าซื้อมาแพงไปหน่อยนะครับ30 กว่า ตอนนี้ก็มีลูกเป็น ตัวผู้นะครับก็เป็น ออกเป็นลูกผสมไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นไทยใหญ่นะครับ เป็นแม่ไทยใหญ่โครงสร้างดีเลยที่นะครับ นี่ก็ให้ลูกออกมาเป็นสีแดงครับคงเอา พ่อบามั่นแดงใส่นะครับก็ให้ลูกออกมาเป็นลูกผสม แกก็จะปล่อย ให้ กินหญ้าตาม คลองชลประทานเล็กๆเนี่ยครับแล้วก็เลาะๆตามข้างแปลงนาครับ นี่ครับ ก็ให้ลูกออกมาหน้าตา หล่อเหลาทีเดียวนะครับตัวนี้ แม่ไทยใหญ่ผสมกับบามั่นแดงเข้าไปนะครับก็ออกลูก ให้ลูกมาเป็น สีแดงนะครับ อายุอานามก็น่าจะอยู่ประมาณ ไม่เกิน4 เดือนนะครับดูๆแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ค่อยๆพัฒนาไปนะครับสำหรับ วัว ไทยใหญ่เราก็เอามาผสมกับ พ่อพันธุ์ที่ มีเกรดสูงขึ้นนะครับ ก็จะให้ วัวที่มีโครงสร้าง สูงใหญ่ อย่างที่เราต้องการนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็น นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกผสม บาร์มันแดงไปแล้วนะครับ ก็เอาพ่อบาร์มันใส่เข้าไป อีกหน่อยก็คงจะลูกของเขาก็ออกมาโครงสร้างก็คงจะ ดีกว่าเดิมนะครับ นี่ครับ แม่นี้นี่ สวยเลยทีเดียวนะครับ ก้นหนานะครับ หางยาวก้นหนาเครื่องดำ ลำตัวยาวนะครับ ก็เป็น แม่พันธุ์ที่มีรูปร่าง ดีเลยครับเป็นแม่พันธุ์ลูกผสม ที่มีรูปร่างหน้าตาดีเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เครื่องใหญ่เลยนะครับ เครื่องใหญ่ หางยาวนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ หัวนมสี่เต้าสวยงามเลยครับหัวนม กำลังดีเลยครับ นี่ครับ ลำตัวยาวเลยครับตัวนี้ครับ กินหญ้าเก่งนะครับ กินหญ้าตามข้างทางนะครับ ตอนนี้พี่สมยศแกเลี้ยงไปก่อนนะครับแกไม่เปิดราคานะครับไม่เปิดราคา เพราะว่าต้องการ เลี้ยงขยายให้ได้ หลายๆตัวก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดขายนะครับ แกก็เลี้ยงอยู่ตามคลองชลประทานเป็นลำเหมืองครับ ลำเหมืองเล็กๆผ่านมาเส้นทางไอ้บ้านถิ่นจะออกไปที่แยก บ้านล่องฟองครับเป็นทางเลาะชลประทานนะครับ อยู่ในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ ค่อนข้างจะคุ้นนะครับคุ้นคน ครับ ไม่ตื่นกลัวเลยครับ สวย มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับ พี่สมยศแก ไป ซื้อวัวมาแต่ละตัวเนี่ยแกก็คงจะ เก่งเรื่องการดูวัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าแกเลือกวัวแต่ละตัวเนี่ย จะเลือกวัวที่มี แข้งขาใหญ่นะครับลำตัวยาวนะครับ อย่างแม่ไทยใหญ่ตัวนั้นก็ ลำตัวยาวนะครับ ส่วนในลูกกระทบ บาซินตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเพราะว่าโครงสร้างของลูกกระทบเนี่ยมันโครงสร้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ลูกผสมบามั่นตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นลูก เป็น ดูจากผิวพรรณแล้วก็ น่าจะเป็นลูกผสมเทียมมานะครับตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยครับลำตัว เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ยาว ลึกนะครับ ไหล่กว้างนะครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวเล็กก็จะวิ่งไปวิ่งมาครับ ก็เลี้ยงวัว ไล่ทุ่งนะครับแต่ก็ ไม่ได้เดินไกลมากครับเดินใกล้ๆแถวๆท้องนาของตัวเองนะครับเลาะๆเหมืองชลประทานนะครับลำเหมืองชลประทานนะครับ